สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
ตำรวจสืบนครบาลนำกำลังจับกุมนางสาวลิตาอายุ 28 ปี ได้ที่บริเวณลานจอดรถ หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งในตำบลโพสะ อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง หลังชุดลาดตระเวนออนไลน์สืบนครบาลได้ตรวจสอบพบพฤติกรรมการกระทำผิดในลักษณะท้าวแชร์ทางออนไลน์ หลอกให้ร่วมลงทุนให้ผลตอบแทนสูงมาก มีผู้เสียหายหลงเชื่อเป็นจำนวนมาก ร่วมลงทุนเสียหายหลายล้าน โดยบุคคลดังกล่าวใช้ชื่อเฟซว่าลิตา โพสต์เชิญชวนตรวจสอบพบว่ามีหมายจับติดตัว 4 หมายจับในข้อหาฉ้อโกงประชาชน และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ ก่อนจะหลบหนีไป สืบเนื่องจากเมื่อเดือนตุลาคม 2564 ขณะที่ผู้เสียหายกำลังพักผ่อนและเล่น Facebook อยู่ที่บ้านพัก ได้เห็นนางสาวลิตาผู้ใช้ Facebook ได้โพสต์เชิญชวนบุคคลทั่วไปที่อยู่ในกลุ่ม Facebook ให้ร่วมลงทุนออมเงินออมทอง โดยใช้ชื่อทุนว่าบ้านออมลิตาเวอร์ชัน3 ในทุน 4 วัน ถ้าหากลงทุน 100,000 บาท จะได้รับเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย คืนเป็นเงิน 137,000 บาททุกวัน จำนวน 4 วัน โดยแบ่งจ่ายวันละ 34,250 บาท โดยรับดอกเบี้ยคืนในวันรุ่งขึ้นของอีกวัน ต่อมาผู้เสียหายสนใจจึงร่วมลงทุนกับนางสาวลิตา จึงโอนเงินจำนวน 100,000 บาทเข้าบัญชีธนาคารของนางสาวลิตา โดยโอนผ่านแอปธนาคาร หลังจากโอนไปแล้วผู้เสียหายได้แจ้งให้นางสาวลิตาทราบ จากนั้นนางสาวลิตาบอกว่าจะโอนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยให้กับผู้เสียหาย 4 วัน วันละ 34,250 บาท รวมเป็นเงินจำนวน 137,000 บาท ต่อมาผู้เสียหายได้ร่วมลงทุนกับนางสาวลิตาอีก และเมื่อถึงกำหนดนัดหมายคืนเงินที่ผู้เสียหายร่วมลงทุน นางสาวลิตาไม่ยอมคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย ผู้เสียหายติดต่อทวงถามแต่ได้รับการผัดผ่อนเรื่อยมา และได้รับแจ้งว่าไม่มีเงินจ่าย ก่อนจะติดต่อไม่ได้ผู้เสียหายจึงแจ้งความที่สน.มีนบุรี ก่อนที่ตำรวจสืบนครบาลจะตามแกะรอยนานกว่า 1 ปี จนจับกุมตัวได้ในที่สุด สอบสวนผู้ต้องหาให้การว่าตนเองได้เปิดบ้านวงแชร์ออมเงินออมทองจริง และไม่ได้คืนเงินให้กับผู้เสียหาย แต่อ้างว่าได้นำเงินไปลงทุนกับท้าวแชร์อีกเจ้า ที่บอกให้ตนเองไปหาลูกค้ามา และยังบอกว่าตอนนี้กำลังขายทรัพย์สินเพื่อนำเงินไปคืนกับผู้เสียหาย แต่เจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อ เพราะก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาเคยไปทำงานเป็นแอดมินเว็บพนันในประเทศเพื่อนบ้าน ปัจจุบันหันมาประกอบอาชีพขายของออนไลน์ เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฉ้อโกงประชาชนและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ ก่อนนำตัวส่งสน.มีนบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป